ถึงระยะเวลาปั๊บนึงก็อยากจะเออหาที่สงบสุขก็เลยมาดูทำเลก็ดูหลายจุดนะทำไปทำมาก็มาลงตัวที่เมืองเพชรใกล้ทะเลใกล้กรุงเทพไปหัวหินก็สะดวกไปน้ำตกก็มีอาหารการกินก็ไม่ลำบากก็ค่อยๆทำจะแอบซุ่มๆทำไปฮะเราก็ไม่ได้เปิดตัวทำทีละ
ค่อยๆทำ
step ทำทีละหลังทำทีละจุด
อื
ค่อยๆทำไปฮะไม่ได้บอกว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่เพราะว่าเงินทุนเราไม่ได้ว่าโอ้ฉันจะโปรยเงินออกมาเลยค่อยๆขยับขยับขยับไปเรื่อยๆฮะมัน
ม ค่ะ อ่า
ทีละนิดทีละนิด
ก็ออกมาเป็นทีละนิดฮะค่อยๆเติมค่อยๆฮะใช่
ดีเลยค่ะ
แต่ไม่นิดแล้ว
ไม่นิดแล้วตอนนี้มีที่พักแบบสี่หลังเลย
สี่หลัง
มีคาเฟ่มีคาราโอเกะมีสามารถมาจัดเลี้ยงได้ด้วยนะมี
ครับ
ใช
ครับ
อะไรนะมี่
แม่น้ำเพชรนี่แม่น้ำสายเดียวของประเทศไทยนะฮะ
อ๋อที่
ที่ไหลจากใต้
ฮะ
ขึ้นเหนือ
ไหลจากใต้ขึ้นเหนือแต่ละห้องก็จะมีที่
ก็จะมี terrace ข้างหน้าอยู่ดิ้งแดงดังได้ตลอดเวลาที่นี่สบายครับ
มี terrace ให้ ได้ ปลาปลานี่กระพงกระพงอะไรมันมันสีส้มส้ม
ปลาตะเพียนหางแดงครับเป็นปลาแม่น้ำซึ่งอยู่กับแม่น้ำเลยเราไม่ได้เราไม่ได้มามาปล่อยครับ
อ๋อตะเพียนตะเพียน อ๋อ อ๋อ อ่า
โอ้ยสวยอ่ะ โหย
สวยนะ
ปีนั้นน่ะไม่ได้มาแล้วเป็นไง ปีนี้ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ได้นี่สวยเนี่ย โอ้ย
เดี๋ยวบอกก่อนอยู่ที่ไหน
สวัสดีค่ะวันนี้เรามานอกสถานที่นะคะเรามาที่ เอ็ม แอนด์ เจ Garden ที่เพชรบุรีค่ะ
อยู่ตรงนี้ก็เรียกว่าท่ายางเนาะ
ท่ายางโอเควันนี้เราจะพามาเจอเจ้าของเขานะคะ
ไอ้ ใช่
ด้านนี้เลยค่ะเต้นเนนแฟนพี่
สวัสด
สวัสดีครี
คร
ค่ะ
ับ
ับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ครับ
มาด้านนี้เลยค่ะ
แวบไปอยู่ด้านนี้ก่อน
นี่นะคะ เอ็ม แอนด์ เจ Garden นะคะวันนี้เราอยู่กับพี่นี่คนคนนี้ เอ็ม ก่อนค่ะ
เอ็ม
พี่หมี
ค่ะ
กับพี่เจมส์
ใช่ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะให้น้ำพาดูนะคะ ว่าที่นี่มันมีอะไรบ้างคือมันจะเป็นทั้งคาเฟ่แล้วก็เป็นทั้งเหมือนรีสอร์ทด้วยเนาะเดี๋ยวพี่พาชมหน่อยส่วนของปุ๊กอะเดี๋ยวขอเป็น
ใช่
part หลังเดี๋ยวปุ๊กจะมาทำขนมกับพี่เจมส์นะ
อือหือ
ที่นี่กี่ปีแล้วพี่
ประมาณห้าปีแล้วครับ
ห้าปี
ครับ
แล้วก็มาซื้อที่ใหญ่ประมาณกี่ไร่คะเนี่ย
หกไร่ครับ
หกไร่
ครับ
แล้วมันก็อยู่ติดริมแม่น้ำเลยเนาะแม่น้ำเพชรบุรี
คือตอนแรกตั้งใจมาครับก็จะเลือกทำเลก่อนที่พี่เลือกทำเลคือใจใจว่าขออยู่ริมน้ำเพราะว่าพื้นเพเก่าของพี่อ่ะบ้านอยู่ริมน้ำพี่เป็นเด็กคลองบางหลวง
อ๋อ อ๋อ
เออเด็กวัดวัดหงส์วัดหงส์รัตนศาสดาราม อยู่ริมน้ำเลยเด็กหลังวัด
อ๋อ ชอบ
ชอบน้ำแล้วก็พัดไปพัดมาไปเจริญเติบโตไปถึงห้วยขวางอยู่แถวรัชดาถึงระยะเวลาปั๊บนึงก็อยากจะเออหาที่สงบสุขก็เลยมาดูทำเลก็ดูหลายจุดนะฮะดู หลายพื้นที่ทำไปทำมาก็มาลงตัวที่เมืองเพชร
อ๋อ
เพราะว่าเมืองเพชรเนี่ยใกล้ทะเลใกล้กรุงเทพไปหัวหินก็สะดวกไปน้ำตกก็มีอาหารการกินก็ไม่ลำบากก็เลยเลือกว่าเออมาอยู่เพชรดีกว่าก็ก็ชวนพี่เจมมาบอกว่าเฮ้ยเรามาหาที่ เพชรบุรีกันแล้วกัน ก็มาดูที่กันดูหลายแปลงมาก ดูไปดูมาก็มาเจอแปลงนี้ครับ
อืม
ซึ่งแปลงนี้ก็ มันประหลาดอย่างหนึ่งนะฮะมันประหลาดอย่างหนึ่งก็แปลงนี้จริงๆแล้วอะ ดูปุ๊บเห็นแล้วก็ชอบแล้วก็พี่เจมก็เดินมาบอกว่า เออมีเพื่อนติดต่อมาให้ไปดูที่อีกแปลงหนึ่งนะอยู่ในเมืองเพชรเหมือนกันอยู่ริมน้ำไปไหมไปดูแปลงนั้นปุ๊บก็บอกเจ้าคนที่พาไปว่าแปลงเนี้ยผมไม่ชอบ
โอเค
อืม
ผมสนใจอีกแปลงหนึ่ง
อยู่อยู่อยู่จุดเนี้ย
อยู่จุดเนี้ยอยู่ซอยเนี้ยเขาก็ถามผมว่าอยู่แถวไหนครับผมก็บอกว่าอยู่ท่ายางซอยแปดท่าโล้ซอยแปด
อืม
เขาพูดยังไงวะที่ผมเองครับ
โอ
อื้มแจ็คพอต
ยขนลุกจริงแจ็คพอตมาก
มันแจ็คพอตมาก
แจ็คพอต
เลยเออ
เลยนะฮะ ซึ่งเราก็ไม่ได้เขาตั้งใจจะขายที่แปลง
ใช่ใช่
เป็นของพี่สาวเขาก่อนเพราะว่าที่แปลงเนี้ยมันมีสองเจ้าของ
อ๋อ อ๋อ
เขาบอกว่าเขาขายราคานี้เขาเลยแบ่งส่วนของเขาอะว่าที่แปลงนี้มันเป็นพื้นที่แปลงใหญ่เขาเลยแบ่งส่วนเขามาครึ่งหนึ่ง
โอเค อ๋อ โอเคก็พอดีเลยเนาะเออเนาะเหมือนแบบเจอเนื้อคู่เนาะแล้วมันก็เลยแบบเออดีเลย
ก็เลยเออพอดีไม่ใหญ่ไป ทุนเยอะ เราก็ไปคุยกับชาวบ้านคนก็บอกว่าเหมือนเขาเขารอเราเจ้าของ
อ่าจริงจริงจริงหลายคนน่ะจะต้องมีแบบว่า
ฮะ
plan ไว้เนาะว่าเราจะมาเกษียณที่ไหนแล้วถ้าเราเจอที่ที่เราหลงรักแล้วนะแล้วเราสามารถทำให้มันเป็นธุรกิจที่สามารถอยู่กับมันได้ไปจนจนจนแก่เนาะมันก็อยู่ดีอ่ะเออ
ครับ ก็วันนั้นกระจายจะมาอยู่ ตั้งใจจะมาปลูกบ้านเฉยๆ
เออตั้งแต่จะมาปลูกบ้านอยู่เฉยๆแต่นี่พอ
อืม
เสร็จแล้ว
เพื่อนเพื่อนเพื่อนมาปุ๊บ
เพื่อนๆมาเขาวิวสวยจัง
ไม่เปิด ร้านกาแฟล่ะ
แล้วเปิดนู่นเปิดนี่
ไม่ทำนู่นทำนี่ล่ะ
อืม
หลังๆก็มา ทำขึ้นมา
ก็ค่อยๆทำจะแอบซุ่มๆทำไปฮะเราก็ไม่ได้เปิดตัวทำทีละ
ค่อยๆทำ <laughs>
step ทำทีละหลังทำทีละจุด
อื
ค่อยๆทำไปฮะไม่ได้บอกว่าจะเป็นโปรเจกต์ใหญ่เพราะว่าเงินทุนเราไม่ได้ว่าโอ้ฉันจะโปรยเงินออกมาเลยนะ
ม
อืม
เราก็เอา ค่อยๆ
ค่อยๆทำอ่า
ค่อยๆขยับขยับขยับไปเรื่อยๆฮะมันก็ออกมาเป็นทีละนิดฮะค่อยๆ
ทีละนิดทีละนิด
ดีเลยค่ะ
เติมค่อยๆฮะใช่
แต่ไม่นิดแล้ว
ไม่นิดแล้วตอนนี้มีที่พักแบบสี่หลังเลยมี
สี่หลัง
ครับ
คาเฟ่มีคาราโอเกะมีสามารถมาจัดเลี้ยงได้ด้วยนะมี
ใช
ครับ
ตรงนั้นนะมีมุมจัดเลี้ยงแล้วก็ต้นไม้ก็ดีมากเลย
่
ครับ
แล้วก็อยู่ริมน้ำด้วยเนาะดีดี
ฮะ
เล่นน้ำได้ด้วยนะครับ
อยากกระโดดน้ำเล่นมากเลยอ่ะน้ำแบบว่าเออ
<laughs> เจอเลยครับได้น้ำดีครับย้ำดี
น้ำน้ำสีใสมากเลยเนี่ยถ้าใครดู
แม่น้ำเพชรนี้ แม่แม่น้ำเพชรนี่แม่น้ำสายเดียวของประเทศไทยนะฮะ
จริงนี่ อ๋อที่
ที่ไหลจาก ใต้
ฮะ
ขึ้นเหนือ
ไหลจากใต้ขึ้นเหนือ อ๋ออ่ามันจะไหลเหนืออ่า
แม่น้ำโดยปกติในโลกนี้ฮะมันจะไหลจากเหนือลงใต้ทั่วโลกฮะก็มีไม่กี่แห่งในโลกเราเนี่ยจะมีไม่กี่แห่งที่ไหลจากใต้ขึ้นเหนือ
ค่ะ อ่า
แม่น้ำเพชรเราก็เป็นหนึ่งในแม่น้ำมหัศจรรย์ของโลก แล้วก็เวลาในพระราชวังต่างๆที่มีพิธีกรรมทางทางหลวงอะฮะ
ค่ะ ฮะ
ก็ต้องอัญเชิญน้ำจากตรงนี้ขึ้นไปทำพิธีในวังตลอดครับเขาจะมีมีมีท่าของ
อ๋อ
ท่าทำพิธีของเขาอะอยู่ในเมืองอะฮะ
อ๋อ อันนี้จะเป็น The Terrace นะคะจะเป็นส่วนของคาเฟ่
ส่วนของ ครับ มีเมนูทั้งอาหารคาวอาหารเครื่องดื่มฮะอาหารอันนี้อาหารคาวอาหารจานเดียวมีอาหารฝรั่งนิดหน่อยเป็นอาหารทั่วไปครับ ก็มีขนมเค้กเป็น homemade bakery เหมือนนะฮะที่นี่ไม่มีการ รับมานะฮะทำเองหมดครับ
ชั้นสองด้วย
มีชั้นสองนะครับโซนนี้จะเป็นโซนพักผ่อนแล้วก็จะมีกลางคืนก็จะเป็นคาราโอเกะนะครับมี ห้องคาราโอเกะให้ลูกค้าใช้
อ๋อ
สันทนาการ
ตรงนี้ตรงนี้เราร้องเพลงเหรอฮะ
ฮะร้องเพลงครับ
โอ้โหเฮ้ย กำลังจะบอกว่าทุกคนดูมองวิวฝั่งนั้นนะสวยมาก
วิวอะ ฮะทางนี้แม่น้ำเพชร
เมื่อกี้ร้านกาแฟแล้วโซนนี้จะเป็นที่พักป่ะคะพี่
อ่า
ส่วนห้องพักครับ
โซนห้องพักครับที่นี่จะมีสี่ห้องสี่
อ๋อ
บ้านสี่หลังเลยครับเป็นบ้านเดี่ยวๆ
หลังครับ
stand alone ไม่ลงว่าหลังใครหลังมันเลยครับ
ครับลองขึ้นดูครับ
เชิญด้านบนครับ
นะ อืม ที่นี่เขาเป็นเป็นขึ้นบันไดมานะคะไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมนะคะ
อ๋อ
เพราะทำไว้เผื่อแล้ว
เผื่อแล้วสูงแล้ว
ทำเผื่อแล้วแล้วก็แบบว่าเออเข้ามาเข้ามาก็จะเป็นแบบที่พักแล้วก็มองเห็นวิวสวนนะคะก็จะเป็นแบบการ์เด้นวิวแล้วก็จะมีห้องน้ำอะไรเรียบร้อยเลยที่พักแต่ละหลังนี่ก็คือก็คือประมาณสองคน
อือหือ อ่าที่จริงแล้วสองคนครับแต่ก็จะมีเสริมได้เสริมได้อีกประมาณสักสองคนอะไรอย่างเงี้ยถ้าเพื่อนฝูงมาแบบไม่อยากนอนแยกกันก็เราก็เสริมให้ครับ
สองคน อ๋อ ก็คือสามารถเตียงเสริมได้
ใช่
ก็คือห้องหนึ่งอ่ะสี่คนนะว่าสบายสบาย
ใช่
แต่ละห้องก็จะมีแต่ละห้องก็จะมีที่
ก็จะมี terrace ข้างหน้าอยู่
มี terrace ให้ นะ
ดิ้งแดงดังได้ตลอดเวลาที่นี่สบายครับ
ที่นี่มันสงบมากเลยอ่ะแล้วต้นไม้เยอะ
ใช่ เขาเรียกคาเฟ่ลับ
เออคาเฟ่ลับ
<laughs> อันนี้จริงๆก็หลังใหญ่ครับจริงๆแล้วก็สองคนนะครับแต่ว่าเราสามารถเสริมให้ได้อีกสี่ท่านไปเป็นหกท่านนะครับ
สี่
โอ้
ที่จะเป็นหกท่านสักครู่นะครับไม่มีคีย์การ์ดครับ
อ๋อต้องมีคีย์การ์ด เสียบก่อนอ๋อโอเคอุ้ย
ปึ๊บ
เปิดได้เกมคัทเอาท์ใหญ่อ่ะเปิดแล้วโอเค
อ๋อแล้วก็มีคีย์การ์ดเปิดมา
ครับ
เปิดเอาคีย์การ์ดมาเสียบโอ้ facility โรงแรมห้าดาวชัดๆ <laughs> ห้องนี้ตกแต่งกันเองป่ะคะหมายถึงไอเดียพี่หมีพี่
อ่า ตกแต่งกันเองครับแล้วแต่ช่วงเวลา อันนั้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนเปลี่ยนอันนั้นเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยนรูปเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาหมุนไปหมุนมาครับ
ไปเป็นมา โอเค สวยงามเนี่ยดูสิ ห้องน้ำเขาเป็นบานเลื่อนด้วยนะดูดี โอ้โอเค <laughs> อุ้ยน้ำใสมาก
นี่ป้ามันจะอยู่ตรงนี้
มีปลามาด้วย เดี๋ยวนะฮะ อยากให้เห็นน้ำมากเลยเนี่ยดูน้ำตรงนี้ไม่ลึกใช่ไหมฮะ
น้ำตรงนี้ไม่ลึกครับประมาณประมาณเอวประมาณหัวเข่าแล้วแต่แล้วแต่จุดของเขา
อ๋อ อ๋อดีเนาะแล้วน้ำมันก็ดูแบบไม่เชี่ยวมาก
น้ำไม่เชี่ยวมากนี่
นี่จะโยนจะโยนแล้วนะแล้วเราสามารถล่องแก่งได้ด้วยใช่ไหมคะตรงเนี้ย
ใช่ครับล่องแก่ง
ว้ายปลาเยอะมาก
เยอะไหม
อุ้ยปลาปลานี่กระพงกระพงอะไรมันมันสีส้มๆ
ปลาตะเพียนหางแดงครับ
อ๋อตะเพียนตะเพียนหางแดง
เป็นปลาแม่น้ำซึ่งอยู่กับแม่น้ำเลยเราไม่ได้เราไม่ได้
อ๋อ
มามาปล่อยครับ
อ๋อ อ๋อนี่เดี๋ยวต้องเก็บขยะดีๆ อืม เห็นยังเห็นมันวิ่งเป็นสายเนี่ยนี่นี่นี่ โอเค นี่ตรงนี้เนี่ย
อืม
อืมดี
นะ
อ๋อมา เห็นไหมเห็นเป็นสายนะตอนนี้เออ <laughs> น้ำใสมากล่องแก่งก็คือสามารถทางทางรีสอร์ทของพี่สามารถจัดล่องแก่งให้ได้เลย
อ่าใช่ทางจะว่าจัดให้เลยครับก็ก็คือจะนำจะจะพาขึ้นรถไปแล้วก็ไปปล่อย
อ๋อ ปล่อย
ข้างบนนู
ข้างบน้
นแล้วก็ใช้เวลาล่องมาประมาณเกือบสองชั่วโมง
อ๋ออุ้ยล่องแก่งนานสองชั่วโมงเลยเหรอฮะ
ใช่ประมาณสองชั่วโมงแต่ถ้าเกิดว่าน้ำแรงหน่อยก็ชั่วโมงหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อ๋อแล้วก็คือล่องแก่งก็คือเขาก็จะเป็นเหมือนเหมือนเหมือนตัวพะเป็นยางไหมคะเป็นเรือยาง
เป็นนั่งห่วงยางเอาห่วงยางไปครับแล้วก็
อ๋อ
ล่องมาแต่บางจุดเนี่ย มันก็จะต้องต้องผ่านไม่ได้มันจะมีเนินทรายซึ่งแบบว่าเรานั่งนั่งไม่ได้เราต้องเดินหิ้วยางมาแล้วก็
อ่า อ๋อโอเคแล้วก็ล่องล่องล่องมา <laughs> โอเค
adventure อีกอีกเรื่อยมาต่อ ก็เพลินดีครับ
วิน่าสนุกเนาะ แล้วฤดูล่องแก่งมีฤดูไหมพี่ว่าต้องแบบ
ก็อย่ามาฤดูน้ำอะฮะอย่ามาฤดูฝน
ฤดูไหน อ๋ออย่ามา
ฝนหนักๆช่วงฝนหนักๆครับ
ฝนหนักๆส่วนใหญ่เดือนไหนเหมาะกับการล่องแก่งคะพี่
เมษาเลย
เมษา
เมษาเลยครับ
มีนาเมษา
มีนาเมษา
ได้หมดมีนาเมษา
ใช่เพราะว่าลูกค้าส่วนมากจะมาสงกรานต์กันที่นี่ก็ก็จะไปล่องแก่งเล่นน้ำกันครับ
อ๋อ เนาะ โอ้ยสบายมากเลยค่ะที่นี่สงบแล้วก็แบบโอ้ happy มากเลยนะคะ ใครชอบสาระดีๆ แบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Fooded Co ด้วยนะจ๊ะ